ซบคิดตมไอ้บ้าสคนเกิด
เอาไงดีวะ
มึงมึงขึ้นมาก่อนก็ได้โอ้โหสองตัวเลย
มันหลบต้นไม้คนหนึ่ง
มาช่วยกูก่อนดีกว่ามา
เอออีกตัวหนึ่งโอโม่เพื่อนซ้ายมือ
เดี๋ยวได้แล้ว
ไอ้เหี้ยยิงดิน
ว่า
ตายตาย
ไอ้เลว
เอ๊ะมองกูก็เล่นไม่
นี่เขาได้
ไม่ใช่
ไม่ไป
ก็เดี๋ยว
น่ะเนี่ยต้อง
ได้อยู่ต้นไม้ข้างหลัง
นะ
ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
โอ้โหแค่เกิดไม่เห็นก็ยิงมัน
นะ
โอ้ยแต่จริง
เอา
อ๋อไอ้
ระวัง มี โอ ที เอส เพื่อน
โอ ที เอส มัน comeback อีกแล้ว อีดอกนั่นมันหายไหนวะ
ขึ้นไปดูข้างบนหน่อย ต้องขึ้นลงบ่อยๆอ้าวเฮ้ย
แน่ใจนะ ขอให้แน่ใจนะ
เฮ้ยเฮ้ยศพอยู่ตรงกล่องกูขึ้นมาลงมาสามรอบกูไม่เห็นปะ
สักพักมึงจะเห็นละมึงจะเห็นแบบแสงวับ เดียวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเออพูดซะเสียวขอดูดดูดก่อนแล้วกัน
มีอะไรวะ
กูดูดกระเป๋าแล้วเขาอะ มีโล่อะแล้วก็มีอะไรไม่รู้ค่อยๆขึ้นขึ้นลงลง เฮ้ยแต่มันเฮ้ยกูกูลงขึ้นลงมาสองรอบแล้วเลยไม่กูเพิ่งจะเห็นเนี่ยปากสั่นเลยเนี่ย
ห่วย
เรียบร้อยเพื่อนเราเสร็จละ
อะไรวะ
เก็บของ
สัตว์
มันก็มีแต่ปืนอะนะ
โอ้หายไปเข้าป่า
ว่าเดี๋ยวเราต้องที่เป็นทางข้ามเข้าเข้าป่าไม่ว่าจะไป ระแวงแล้วเนี่ย
ระแวงไว้ระแวงไว้
เออ โดนละกูโดนละกูโดนละไม่รู้มองไม่เห็นกระสุนโอ้โหฟุ้งมึงเนี่ย
ทางไหนทางไหน ทางไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ อืมกูนี่จุก จุกแบบพ่อล่อซื้อเลย อ่ะ โอ้ยรอดมาได้ก็บุญหัวโตเลย
อยู่ไหนของมัน
มันน่าจะอยู่แถวนี้ว่ะ
กูก็ว่านะ
ตึกสองไม่เห็นนะ
อ๋อตึกสอง
เหรอวะ
เออ
เอาไงเดีย เฮียอย่างงี้
งั้นเดี๋ยวกูไปตึกข้างล่างให้แล้วกัน
ตึกไหนมึงวะ
ตึกเชื่อม
อ๋อโอเคโอเค
ไปทางไหนได้วะเนี่ย
เราลงไป
เอาแล้ว
อืมไอ้เตอร์ไอ้เตอร์จำน้ำชื่ออะไร อ๋อเราตั้งโลก
นั่น
อ่ะดีโลกมันตั้ง อ๋อใช่โลกไอ้กูมันมียืนดูตรงไหนมุมซ้ายไม่รู้
เอาแล้วเนี่ย
เอาละโอ้ยมัน
เอา
ไม่ใช่มีตาย
เอาเอา
ไม่ใช่ตะโกน ว่ามีอะไรเนี่ยคุยได้
อยากจะบอกว่าว่าเต้น
แต่ว่าชัดอะไรเนี่ย ไม่เอาไม่ไม่ไม่ลง ทำเกี่ยวเลย เอาไปต้องมีตรงสอง มีหน้านี่ ไม่อะไรอยู่ มาแล้ว กูกำลังขึ้นไป
เออ
เดี๋ยวนะทำไมได้ยินเสียงตีนวะ
มันน่าจะวิ่งไปหามึงอะกูไม่เห็นมันกระโดดตรงกูเลย
กูจะขึ้นด้วยความ
เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่มันยังอยู่ตึกสองอยู่
เออกูขึ้นมาแล้ว กระสอบทรายไม่มี แต่กูมันไม่เห็นมันโผล่แล้ววะถ้าจะวิ่งไปมันก็อันตราย
มันอยู่ตึกสองมันอยู่ตึกสองมันดูมันดูอยู่มันดูอยู่
โอเคได้ได้แล้ว
สัตว์เอ้ย
กูเห็นแล้ว
โดน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แม่งงานเร็วด้วยแม่งปุ๊บเฮ้ย
มึงจะเชี่ยเลย เออ สัตว์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บห้องเป็นนินจา
<laughs>
อี
ดีตึกมันมาคนเดียวไอ้เหี้ยแป๊บนึงดูรอบๆก่อน
เอาได้ปะ เอาได้ปะ รีบเอารีบยึดตึกเถอะเพื่อน ข้างล่างก็เสียวหลังไม่เกินนี่เหี้ย
เราต้อง คือจะสื่อว่าเราต้องรีบสร้างแรงม้าใช่ไหมแม่
เย็ดเลย
Let's go เราได้ยึดตึกแล้ว
เราได้ยึดตึกแล้ว โอ้โหศพล่วงข้างล่างเลยไอ้เหี้ย
เออมึงดูเลย
ไม่ไม่ศพมันนะ หมายถึงตัวตัว
อ๋อ มันฟอดรถได้ใช่ไหม
ไม่โดนปัดตัวได้เลย
หืม ไอ้ซอมบี้มันขึ้นมาบนเขาโอ้โหไอ้เหี้ย เกือบโดนแล้วกู
ไม่ไม่ไม่บาสเดี๋ยวมึง ไม่เอา อย่าเงียบไปเพื่อนทำใจไม่ดีเลยนะ
เออว่ะลืมเล่น flashlight มึงดูปืนทำเหี้ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดดไปอย่างนี้สิ
มีเวลาว่างกูเป็นปืนอีกไอ้ส้นตีน
แตกไปดิโห
ไอ้บ้าสไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอยู่นอกรั้ว